five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ วันนี้เอาบทความชื่อว่า five อ๋อ nine simple things to upgrade your life นะฮะ เป็นเรื่องเล็กๆ ง่ายๆนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ ไม่ต้องทำอะไรยากเย็นนะครับ อันที่หนึ่งเขาบอกว่าให้มีตะกร้าผลไม้สดอยู่ในที่ที่เรามองเห็นนะครับ บอกว่าหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนี่ยคือกินอาหารที่มันไม่มีการปรุงแต่งอะไรเลยผลไม้สดคือหนึ่งในนั้น แต่ต้องระวังผลไม้ที่อ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกผลไม้ที่ไม่ค่อยอ้วนนะฮะแล้วให้มันอยู่ใกล้ๆตาเราเราจะได้หยิบกินแทนขนมนะครับผลไม้ที่ควรระวังกับผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงทั้งหลายนะฮะนี่ก็เราคงพอจะแบ่งได้อยู่แล้ว อันที่สองนะครับ เริ่มอ่านนิยายนะฮะหลายคนเนี่ยนะครับห่างหายจากการอ่านหนังสือไปนาน เพราะว่าหลังๆโซเชียลมีเดียมันก็ดึงดูดมากกว่าแหละยอมรับนะฮะเทียบกับหนังสือสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว ก็จะอาจจะห่างหายหนังสือไปนานการกลับมาอ่านหนังสือที่ง่ายที่สุดเนี่ยหนังสือวิชาการอาจจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชักจูงสักเท่าไหร่นะครับ นิยายนะฮะนิยายเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อันที่สามนะครับ ค้นหาจริงๆว่าปีนี้นะฮะเราชอบออกกำลังกายอะไรนะครับ น่าสนใจนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะออกกำลังกายตามที่เราเคยชิน อาจจะเป็นสิ่งที่เราทำอยู่บ่อยๆ ก็เลยทำมาหรือว่าเพื่อนเราทำเราก็เลยทำต่ออะไรแบบนี้นะฮะแต่จริงๆเนี่ยเราอาจจะ enjoy การออกกำลังกายแบบอื่นที่เราไม่รู้ก็ได้นะครับ เราต้องลองนะฮะพิลาทิสโยคะนะครับเอ่อปั่นจักรยานนะครับ ต่อยมวยนี่เป็น basic นะฮะหรือพวกเรียกว่าศิลปะการป้องกันตัวต่างๆ พวกเนี้ยคือถ้าเกิดเราไม่ลองเราจะไม่รู้เลยนะครับ ว่าเราชอบการออกกำลังกายแบบไหนนะครับ อันที่สี่นะครับเอ่อจัดระบบระเบียบในชีวิตของคุณนะครับอันนี้เนี่ยจริงๆทำได้หลายอย่างนะฮะเช่นเราอาจจะจัดเริ่มจากจัดโต๊ะทำงานก่อนเลยนะฮะอันดับแรกนะครับจัดโต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็พอจัดโต๊ะทำงานเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองจัดระเบียบชีวิตบางอย่างดูให้มันง่ายขึ้นนะครับ เช่น ลองดูไหมว่าเอ่อหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะออกไปซื้อของทำอาหารแค่หนึ่งครั้งพอแล้วก็ทำยังไงการซื้อของหนึ่งครั้งของเราจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดได้ราคาที่ดีด้วยนะครับ เราก็ทำให้เราได้กินของที่มีประสิทธิภาพด้วยอะไรแบบนี้นะสมมติสมมตินี่คือการออกแบบนะฮะเอ่อข้อที่ห้าครับบอกว่าลองเปลี่ยนแนวการฟังเพลงดูบ้างนะครับนะฮะเพราะว่าการการฟังเพลงเนี่ยจริงๆมันช่วยเรื่องของสมองนะฮะการเปลี่ยนแนวการฟังเพลงเนี่ยมันช่วยให้ทำให้เราเหมือนกับคล้ายๆกับเขาเขาเรียกว่าไปสร้าง neural pathway ใหม่นะฮะมันถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบฟังเพลงแบบสมมตินะฮิปฮอปนะฮะสมมติชอบฟังเพลงฮิปฮอปเนี่ยลองเปิดเปียโนฟังดูบ้างก็ได้นะครับหรือว่าเพลงแจ๊สหรือว่าถ้าเกิดคุณชอบฟังเพลงแจ๊สเนี่ยลองเปลี่ยนมาฟังฮิปฮอปดูบ้างก็ได้นะฮะช่วยได้ทีเดียวนะครับ ข้อต่อมานะฮะลองหาจิตแพทย์ดีๆไว้สักหนึ่งคนนะฮะยังไม่ต้องไปหาก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยหาชื่อไว้นะครับชื่อไว้สักหนึ่งคนเผื่อว่า เราจำเป็นจะต้องใช้หรือนักจิตบำบัดนะครับ ข้อต่อมาคือลบโซเชียลมีเดียนะฮะออกสักหนึ่งอันนะครับข้อที่เก้านะครับ ให้จำคำนี้ไว้เลยบอกว่า if you don't win you learn นะฮะก็คือ ถ้าคุณไม่ชนะคุณก็ได้เรียนรู้นะครับให้ท่องไว้นะครับบอกว่าฉะนั้นเนี่ยเก้านิสัยนี้เนี่ยนะครับก็จะช่วยให้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเก้านิสัยง่ายๆที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับหนึ่ง เอาผลไม้สดเนี่ยให้อยู่ใกล้ๆตาเรานะครับเราจะได้กินแทนขนมนะครับแต่ว่าระวังผลไม้ที่น้ำตาลสูงนะครับสองถ้ารู้สึกว่าการอ่านหนังสือยากให้เริ่มอ่านนิยายสนุกๆก่อนนะครับสามหาวิธีการออกกำลังกายที่เราชอบเราอาจจะไม่เคยลองโยคะอาจจะไม่เคยลองต่อยมวยลองดูนะครับ สี่นะครับหาระบบ ในการทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะครับ ห้านะครับใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้เยอะขึ้นหกลอง ฟังเพลงแนวใหม่ๆดูบ้างนะครับเจ็ดนะครับลองหานักจิตบำบัดหรือว่าจิตแพทย์ที่เรา ที่เราที่เราเมื่อเรามีปัญหาจะได้ไปหาเลยนะคือลองทำความรู้จักมันไว้หน่อยนะครับว่าใครดีไม่ดียังไงนะครับแปดนะครับลองลบโซเชียลมีเดียทิ้งสักหนึ่งอันแล้วก็เก้านะครับให้จำคำนี้ไว้เลยว่าถ้าคุณไม่ชนะคุณก็จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับ if you don't win you learn นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที